ป้าพานะคะค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำน้องกัจจังค่ะ ลูกสาวปาปาภาเนาะมาค่ะวันนี้วันเสาร์น้องกัจจังทำอะไรบ้างคะเช้ามา
ตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ กินข้าวแล้วก็กวาดบ้านถูบ้าน
อ๋อกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ทำอะไรอีกคะ อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ตั้งใจเรียนอย่างนี้ไหมลูกตอนเรียนอ่ะอันนี้เลขอะไรคะเนี่ย
เลขเขียนระหว่าง
เราบอกโค้ดใช่ไหมถ้าใส่โค้ดเข้าไปจะได้อะไรอ่ะ
จะได้ของ
อ๋อจะได้ของ คือจดเอาไว้ให้น้องใช่ไหมเดี๋ยวจะมีน้องมาเล่นที่บ้านก็เลยจดมาให้น้องแต่น้องมาไหมคะ
ไม่มาก็เลย
น้องไหม
ทำเอง
อ๋อทำเองน้องกัจจังอายุกี่ขวบแล้วคะ10ใครบอก อายุกี่ขวบรู้ไหมคะตัวเองอายุเท่าไหร่
9
ใช่9 ขวบ
Okay.
อยู่ป.อะไรคะ
4
ขึ้นป.4 นะคะตัวเล็กนิดเดียวนี่แล้วก็มีเห่าไหมคะหัวมีเห่าไหม ไม่มีจริงหรือเปล่า
ไอ้ตรงนี้กับ
หัวมีเห่าไหม มีเห่าทำไมถึงมีเห่าก็ไม่รู้เนี่ยหมักไปกี่รอบแล้วคะวันละกี่รอบเนี่ยหมักผมอะ หมักผมวันละกี่รอบ
1
หนึ่ง
2
หมักทุกวันเลยนะ ก็ยังมีเหาอยู่อันนี้คือมันแก้ยากมากเลยทุกคนเหาเนี่ยแก้ยากมากๆเลยเนาะเพราะว่าเวลาเราหมดแล้วใช่ไหมคะไม่มีแล้วพอไปโรงเรียนปุ๊บอะอย่าหอมหมา <laughs> พอไปโรงเรียนปุ๊บเนี่ย ก็ติดกันมาอีกตอนนี้ป้าก็เริ่มคันหัว ก็มีเหาเหมือนกัน ตกลงเหาติดกันละนาวเลยทุกคนเราต้องมีหวีเนาะหวีเราซื้อที่ Shopee Lazada ไปเอาหวีมาให้ท่านผู้ชมดูสิ ไปเอาหวีมาสิหวียังดีเลยนะทุกคนราคา20 กว่าบาท ซื้อ2อันก็เสียค่าส่งเหมือนกัน มาสิมาลองดูสินี่นะหวีแบบนี้ทุกคนดูสิเหายังติดอยู่เลยเนี่ย ใช่ไหม ตัวเหาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ มด มด อะไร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  อะไรตรงนั้นอะเหาเหรอ
ไม่ใช่
นี่ มา ลงมาสอบได้ที่1ใช่ไหมคะเทอมที่แล้ว สอบได้ที่1เพราะฟุกหรือเปล่า มา ลงมาสิ
กามั่ว
กล่าวหมวกมาลงมา นี่ทุกคน ไปหาซื้อกันได้นะคือต้องหวีทุกวันแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกผมเขาก็เลยดูแฉะๆแบบนี้นะน้ำมันมะกอก นี่น้องกัจจังจะออกคลิปกับปาปาภาบ่อยๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูตอนน้องดื้อด้วยนะเวลาน้องพูดไม่ฟังอะ่ะ ใช่ไหมคะ ตอนแม่ตีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมา ให้ฟังเนาะ อ๋อ แล้วมีคำถามอะไรจะถามน้องกระจังอีกก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราจะให้น้องกระจังมาตอบหรือว่าพี่เกดด้วยนะคะ
Okay.
มีน้องใหม่แล้วพี่เกดเป็นยังไงบ้าง ดูสายตา ดูสายตาตัวเองมีตาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีน้องใหม่แล้วพี่เกดเป็นยังไงบ้างพี่เกดรักน้องไหมหรือว่าพี่เกดคิดว่าโอ๊ยน้องคือภาระใช่ไหมพี่เกดจะบอกว่าน้องคือภาระหรือเปล่านะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็ถามน้องกระจังได้เลยเนาะว่าโรงเรียนเป็นยังไงบ้างชอบสีไหนไปยังไงมีแฟนหรือยังหรือว่ายังไง แซวแซวทุกคนแซวแซวโอเคถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะน้องกระจังบ๊ายบาย